ซีรีส์ Mask Rider ยุคเรวะ ตั้งแต่ Zero One จนถึงก็ชาดมีข้อเสียโดยรวมอะไรบ้าง ไปฟังกันเลยครับ อย่างแรกก็คือการเล่าเรื่องหรือการดำเนินเรื่อง นี่ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่สุดสำหรับซีรีส์ Mask Rider ยุคเรวะเลยนะครับ ในซีรีส์ซีรีส์หนึ่งอ่ะมันจะมีช่วงหนึ่งใหญ่ ๆ เลยที่เนื้อเรื่องมันไม่สนุกหรือว่าดำเนินเรื่องแบบรีบเล่ามากเกินไปหน่อยครับ อย่างเช่นช่วงกลางเรื่องของ Zero One ที่เหมือนเป็นช่วงโปรโมทสินค้า ช่วงนั้นถือว่าทำออกมาได้น่าเบื่อพอสมควรเลย Mask Rider Revice ที่ตอนช่วงต้นอ่ะทำออกมาได้ดีมาก แต่ว่าทำไมไม่รู้ตอนช่วงท้ายๆ บทมันดูแปลกๆอ่ะ อะไรหลาย ๆ อย่างมันไม่สมเหตุสมผลเลยครับ หรือ Mask Rider Gotchard ที่การดำเนินเรื่องค่อนข้างที่จะมั่วซั่วพอสมควรเลยครับ อะไรที่ควรใส่ตั้งแต่ตอนช่วงต้นของเรื่องก็ดันไปใส่ช่วงท้ายของเรื่อง อะไรที่ควรจะเล่าตอนช่วงท้ายก็โดนปล่อยทิ้งไปเฉยเลย ถือว่าเป็นปัญหาหลักของ Mask Rider ยุคเรวะเลยแหละครับ อย่างต่อมาก็คือตัวละคร คือจริงๆแล้วในซีรีส์ยุคเรวะ มันมีตัวละครหลายตัวเลยนะที่ทำออกมาได้ดีมากเลย แต่มันจะมีตัวละครบางตัวที่บทบาทมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ ทั้งการกระทำบางอย่างที่ดูไม่สมเหตุสมผล หรือว่าอาจจะทำตัวน่ารำคาญจนเราหมั่นไส้เลยก็ได้ อย่างเช่น Master Logos คนปัจจุบันจากซีรีส์ Mask Rider Saber ที่บทเหมือนเอามาฆ่านักแสดงที่เคยเล่นเป็นชินเคนโกชัดๆเลยอะ่ะ หรือไดจิจากซีรีส์ Mask Rider Revice ที่ทำตัวผีเข้าผีออกจนน่ารำคาญอ่ะ อ๋อ แล้วก็มีพระเอกจากซีรีส์เซเบอร์อย่างโทมะด้วย ผมบอกเลยนะ ตัวละครเนี่ยบทพูดมาดูแปลกๆอ่ะ ไม่ค่อยชินเท่าไหร่อ่ะ แล้วก็ยังมีอีกหลายตัวละครเลยนะครับ ใครคิดว่าตัวละครไหนที่บทมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ อย่างต่อมาผมขอเรียกว่าเป็นชุดเดิมแต่ชื่อใหม่ละกัน เรียกได้เลยว่านี่เป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบ และไม่คิดจะชอบในซีรีส์ Mask Rider ยุคเรวะเลยครับ คือไม่เข้าใจว่าเขาจะทำอย่างนั้นทำไม คือมันไม่ได้ทำให้ซีรีส์มันดูสนุกขึ้นหรือว่าตื่นเต้นขึ้นเลยนะ คือมันเป็นการขายของเล่นใหม่ แต่ว่าไอ้ร่างที่ได้มา มันคือร่างแรกสุด และก็โม้ว่ามันมีพลังที่มากกว่าหลาย ๆ ร่างที่ผ่านมาอีกนะ คือถ้าทำอย่างเงี้ยไม่ต้องมีร่างสุดยอดก็ได้ แต่ก็มีบางซีรีส์ที่ไม่ได้ทำแบบที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้แต่ว่าก็ยังใช้ร่างแรกในการต่อสู้ช่วงสุดท้ายอยู่ดี ซึ่งเอาจริงๆ ผมอยากให้เขาเลิกทำแบบนี้สักทีอ่ะ มันดูไม่โอเคอ่ะ อย่างต่อมาคือ CG เอาจริงๆนะ CG ของ Mask Rider ยุคเรวะมันไม่ได้แย่ขนาดนั้น มันอยู่ในระดับที่ดีใช้ได้เลย แต่ว่ามันจะมีบางตอนของซีรีส์อ่ะที่ CG มันเข้าขั้นห่วยเลยอ่ะ แล้วกลายมาเป็นภาพติดตาไปซะอย่างนั้นเลย ยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็สะพานแสงในซีรีส์ Mask Rider Saber เนี่ยนะครับ อันนั้นแม่งหนักจริง และอีกซีรีส์ที่ผมอยากพูดถึงก็คือซีรีส์ของก็อตชาร์ดครับ เอาจริงๆนะ CG ของเคมี่อ่ะมันมีทั้งตัวที่สวยแล้วก็ไม่สวย แต่ว่ามันมีบางตัวที่เขาเล่นใช้ภาพ 2D ในการ์ดมาใช้แบบตรงๆเลยอ่ะ จุดนั้นแหละครับที่ผมไม่ชอบ และข้อเสียสุดท้ายก็คือ Spin-off ครับ หลายคนคิดไงไม่รู้ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าเนี่ยก็เป็นหนึ่งในข้อเสียเหมือนกัน ซึ่ง Spin-off มันเหมือนเป็นเหตุการณ์หลังซีรีส์อ่ะ และเหมือนเป็นการบอกว่าในซีรีส์อ่ะมันจบไม่เคลียร์ แล้วต้องมาตามต่อใน Spin-off อีกทีหนึ่ง คือบาง Spin-off มันก็ดีนะ แต่ว่าบางอันมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่าง Spin-off ของ Vulcan กับ Valkyrie ครับ คือจบเศร้าไปหน่อยอ่ะ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็ขอบอกก่อนเลยว่านี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น อาจจะมีความคิดที่ไม่ตรงกับใครหลายคนก็ได้ และถ้าคิดว่าซีรีส์ไรเดอร์ยุคเรวะมีข้อเสียอะไรอีกก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ